ผัดกะเพราเราเพื่อนกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ ผัดกะเพราเราเพื่อนกัน เพื่อนของผัดกะเพราก็คือไข่ดาวนั่นเอง จะทอดไข่ดาวก่อนนะครับ มาแล้ว ไข่ดาวก็จะทำแบบกรอบนอกแดงในนะครับ สุกดีแล้วยกขึ้นได้เลย พริกกระเทียม ผัดกะเพราก็จะเป็นผัดกะเพราหมึกกุ้ง พริกกระเทียมที่โขลกไว้ หอมดีแล้ว หมึกกุ้งใส่ต่อเลยครับ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำเปล่า1แป๊ก ใบกะเพราใส่เยอะๆหอมอร่อยดี เสร็จแล้วครับจัดใส่จาน น้ำปลาพริก แตงกวา ไข่ดาวก็จะเหยาะด้วยซอสปรุงรสฝาเหลือง
มีหลายเดือนสายเรามันหมดแล้ว
ผัดกะเพราเราเพื่อนกัน พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานเลยครับ
ผัดกะเพราเราเพื่อนกันขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ช่วงนี้อาการก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ให้ปามี่ทำเองกินเองนะครับ เพราะว่าของผมก็ อาการไม่ดี ไม่ค่อยสบาย ปามี่ก็ตักข้าวแล้วนะครับ เน้นกุ้งก่อนเลย เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ ไข่ดาวก็เยิ้มเลยนะครับ กรอบนอกแดงใน ตามคอนเซ็ปต์ ผัดกะเพราก็จะเป็นผัดกะเพราหมึกกุ้ง วันนี้ปามี่ก็เน้นกุ้งก่อนเลยนะครับ จัดไปแล้ว2ตัว แล้วก็ กำลังจะ เล่นไข่ดาว กำลังฉีกอยู่ฉีกอยู่ฉีกอยู่ กินอย่างอร่อยอร่อย หมึกด้วยครับหมึกด้วยครับหมึกด้วยครับหมึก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  กินหมึกด้วยกินหมึกด้วย กินแต่กุ้งมาโท นั่นแหละนั่นแหละ